สวัสดีจ้าเซลออมคูโบต้าบันดุงจ้ามื้อนี้เซลออมสิมาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าที่เบิ่งคลิปนี้นะจ้าคลิปนี้สิเป็นรีวิว L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะจ้าที่อยู่ข้างหลังออมนี่เป็นตัว ดี ที จ้าจัดโปรโมชั่นพิเศษโทรสอบถามสนใจกะ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สี่ สี่ สี่เด้อจ้าเดี๋ยวออมสิพาไปเบิ่งนะจ้าว่ารอบคันงามขนาดใดจ้าไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้าคันนี้เนาะเป็นรถปีหกสองจ้าได้ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ชั่วโมงจ้า ราคาเงินสดสิอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทเด้อจ้า ได้วางเงินดาวน์จัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจ้า งวดปีนี้ตกปีละ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเจ็ด บาทแล้วก็มีงวดย่อย สองพัน ทุกเดือนเนาะจ้ะรอบๆคันนี้ยังบ่ปรับสภาพเนาะจ้ะอุปกรณ์ที่ได้ก็สิได้ดันหน้าแล้วก็ผานหลังเด้อจ้ะ สนใจเขามาเบิ่งรถนำอ้อมได้จ้ะนัดนัดเขามาเบิ่งได้ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สี่ สี่ สี่เด้อจ้ะเซลล์ออมคูโบต้าบันดุงจ้ะ จ้าคันแม่นสนใจคันนี้ก็อย่าลืมมาเบิ่งรถนำกันเด้อจ้าอยู่คูโบต้าบันดุงจ้าจังใดก็ฝากคลิปนี้ไว้เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า